นี่นะทุกคน นี่มีเชือกมัดแล้วนะครับ เชือกสั้นนะทุกคน ต่อไป แล้วก็จับเส้นนี้นะครับ เส้นที่ สวัสดีครับทุกคน ผมกิตครับ คลิปที่ทุกคนได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้มันเจ๋งมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันครับทุกคนว่าจะเป็นเหมือนในคลิปหรือเปล่า เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ นี่นะทุกคน นี่มีเชือกมัดแล้วนะครับ เชือกสั้นนะทุกคน ต่อไป แล้วก็จับเส้นนี้นะครับ เส้นที่อยู่ตรงเสานะครับ ลอดมาตรงระหว่างข้อแขนของเรานะครับ แบบนี้ แล้วก็ใช้ข้อมือของเราลอดออกไปแบบนี้ แล้วก็ดึงเลยครับทุกคน นี่ครับ นี่ออกได้จริงด้วยครับ แต่ปัญหาก็คือถ้าเป็นกุญแจจริงๆ ตรงนี้จะเอาออกยังไง ก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ เอาละครับทุกคน ก็เป็นคลิปสนุกๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่กิตหน่อยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ